สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดของ POSPAK เรามีเยอะมาก สวัสดีครับ จาก POSPAK Labelling นะครับ สติ๊กเกอร์ของ POSPAK เนี่ยมีทั้งแบบ Direct Thermal พิมพ์ผ่านความร้อนโดยตรง และแบบ Thermal Transfer พิมพ์ผ่านผ้าหมึก สติ๊กเกอร์พิมพ์ปะหน้าพัสดุช้อปปิ้งออนไลน์ ขนาด 4x6 นิ้ว และ 4x4 นิ้ว สติ๊กเกอร์พิมพ์บาร์โค้ดฉลากสินค้า และสติ๊กเกอร์สคบ เช่นขนาด 32 x 2.5 และ 5 x 3 เซนติเมตร สติ๊กเกอร์ติดซองยาขนาด 8 x 5 เซนติเมตร และขนาดอื่นๆ ตามการใช้งานของคุณลูกค้าครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งาน หรือขนาดของสติ๊กเกอร์ เรายินดีให้คำแนะนำ หรือสนใจสั่งซื้อโทร 02 026 3361 ถึง 2 add ไลน์ @POSPAK POSPAK ยินดีให้บริการครับ